Siamsport สตอรี่วันนี้ขอเสนอ ความต่างของคู่แค้นแห่งแมนเชสเตอร์ ความเป็นศัตรูของสองยักษ์แห่งแมนเชสเตอร์จะคุกรุ่นขึ้นอีกครั้งในค่ำคืนนี้ ในช่วงเวลาที่ซิตี้ต้องการชัยชนะในเส้นทางแชมป์และยูไนเต็ดที่ต้องการกู้ศักดิ์ศรีคืนมาหลังแพ้เอเวอร์ตันแบบราบคาบในเกมล่าสุด แต่หากมองข้ามสองสถานการณ์นี้ไปแล้ว ทั้งคู่ก็มีประวัติแข่งแย่งความเป็นที่หนึ่งมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจึงจะมาขุดคุ้ยความต่างฉบับย่อของทั้งสองทีม ว่ากว่าศตวรรษที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นในเมืองแมนบ้าง ปฏิเสธไม่ได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมที่โด่งดังสุดๆในเมืองผู้ดี ด้วยการกวาดแชมป์พรีเมียร์ไปถึง สิบสาม ครั้งจาก ยี่สิบหก ฤดูกาล และในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่ขุนพลผีแดงชูถ้วย สาม แชมป์อย่างยิ่งใหญ่ อริร่วมเมืองอย่างซิตี้กลับร่วงลงไปเตะลีกรองชั้น สาม ของอังกฤษ ทว่าเวลาล่วงเลยไปเกือบ ยี่สิบ ปี แมนซิตี้ผ่านการยกเครื่องครั้งใหญ่ และแปรสภาพจากทีมที่ไม่เคยมีตัวตนในตอนเหนือ มาเป็นทีมที่มีแท็กติกที่น่าเกรงขามและเก่งกาจที่สุดทีมหนึ่งของยุโรป และเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดเหตุการณ์หนึ่ง ก็คือประตูของเซคิโอ อาเกโรที่ยิงใส่ คิว พี อาร์ ในปี สองพันสิบสอง ส่งซิตี้ขึ้นไปเป็นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรก ซึ่งมันเริ่มบ่งบอกว่าสีของแมนเชสเตอร์มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว คงปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในปัจจัยของความสำเร็จของซิตี้มีจุดเปลี่ยนสำคัญมาจากการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรของอาบูดาบีกรุ๊ปนักลงทุนอัครมหาเศรษฐีจากประเทศแถบตะวันออกกลางในปี สองพันแปด โดยซิตี้ก็เริ่มสเต็ปแรกของความยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าตัวโรบินโญ่ดาวดังบราซิลมาด้วยค่าตัวสถิติพรีเมียร์ลีกที่ สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์และจากข้อมูลในยุคของพรีเมียร์ลีกซิตี้ใช้จ่ายไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านปอนด์มากกว่ายูไนเต็ดถึง สามร้อย ล้านปอนด์ซึ่งค่าใช้จ่ายก้อนโตส่วนใหญ่มาจากในช่วง เจ็ด ฤดูกาลหลังสุด อย่างไรก็ตามยูไนเต็ดก็กลับมาจ่ายหนักอีกครั้งในช่วงปีแรกของทีมภายใต้หลุยส์ฟานกาลจวบมาถึงการเปย์ให้กับค่าตัวของปอป็อกบาที่ย้ายมาจากยูเวนตุสที่ เก้าสิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งปัจจุบันป็อกบาคือนักเตะที่แพงที่สุดของฝั่งสีแดงและริยาดมาเรสเป็นนักเตะที่แพงที่สุดของฝั่งสีฟ้าด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ ในเรื่องของกุนซือนั้นทั้งสองทีมก็มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะทางด้านของยูไนเต็ดเลือกใช้งานเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมายาวนานถึง ยี่สิบหก ปีแต่ก็ต้องมาสลับสับเปลี่ยนไปหลายคนหลังจากที่เฟอร์กี้วางมือลงไปในปี สองพันสิบสาม ส่วนฝั่งซิตี้นั้นหากนับรวมกุนซือขัดตาทัพแล้วมีคนเข้ามาทำหน้าที่ถึง สิบเจ็ด คน อาทิโจรอย เควินคีแกน สเวนโกรันอิริกสัน หรือโรเบโตมันชินีโดยมีช่วงเวลาเฉลี่ยกับทีมตกคนละ สอง ฤดูกาลและเป๊ปกวาร์ดิโอลาหัวเรือคนปัจจุบันอาจถือเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดกับทีมจากการพาซิตี้ขึ้นไปแตะร้อยแต้มในลีกได้เป็นทีมแรกของประวัติศาสตร์ การันตีได้ว่าเมื่อทั้งสองยักษ์ใหญ่มาเจอกันเมื่อไหร่ ความมันจะบังเกิดเมื่อนั้น และหากย้อนดูสถิติของการพบกัน ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกได้ถือกำเนิดขึ้น ฝั่งของยูไนเต็ดเป็นฝ่ายกำชัยชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ซิตี้ สิบสี่ ครั้ง เสมอกัน แปด ครั้ง และหากนับจากฟอร์มช่วง หก นัดหลังสุดทุกรายการ ยูไนเต็ดชนะไปได้ สาม ครั้ง และซิตี้ชนะ สอง ครั้ง มากไปกว่านั้น สิ่งที่น่าสนใจคือ เวนรูนี่ และกุนอาเกโร เป็น สอง นักเตะที่ทำประตูได้มากที่สุดในดาร์บี้คนละ สิบเอ็ด ลูก ซึ่งแน่นอนว่าอาเกโรอาจมีโอกาสแซงหน้ารูนี่ในค่ำคืนนี้เลย กับแมนซิตี้ที่เพิ่งหมดลุ้นคว้า สี่ แชมป์และแมนยูภายใต้โอเล่กุนนาโซชา ที่ฟอร์มค่อนข้างน่าเป็นห่วง ต้องรอดูกันว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้จะไปในทิศทางไหน และแมนเชสเตอร์จะกลายเป็นสีอะไร นี่คือทั้งหมดของ Siamsport สตอรี่ในวันนี้ สวัสดีครับ